ท่านไม่ได้เป็นแ Slow ค่นักดนตรีอะค่ะท่านคือท่านเป็นนักประพันธ์เพลงทุกเพลงที่ท่านพระราชนิพนธ์ไว้เนี่ยเป็นเพลงที่เมโลดี้มีเอกลักษณ์มากแล้วมีมีสไตล์ของตัวเองมากๆเลยท่านเก่งเครื่องดนตรีหลายชิ้นมากปกติเนี่ยนักดนตรีเนี่ยจะเก่งเครื่องเดียวนี่ก็ก็ยากแล้วใช่ไหมฮะยิ่งแนวแจ๊สกับบลูส์เนี่ยท่าน แซกโซโฟนท่านก็อ uh, mm ัลโตเทนเนอร์บาริโอนโซราโนเล่นได้หมดเลย mm hmm. ใช่ไหมฮะ mm hmm. แล้วก็ยังมีทร mm ัมเป็ตมีคลาริเนตมีกีตาร์มีเป mm ียโนคือเล่นได้ทุกอย่างเนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่เก่งมากคือ mm hmm. มีรูปที่ที่สะดุดตาอยู่รูปหนึ่งอะหากจะเป็นรูปที่ท่านส่งดนตรีอยู่บนเรือ mm hmm. แล้วก็จะมีนักดนตรี mm hmm. เล่นดนตรีอยู่ข้างหลังท่านอะไรเงี้ยซึ่ง ถ้าพูดง่ายๆคือความสนุกสนานและความเป็นกันเองของท่านในฐานะนักดนตรีนะคะที่มีความอยากทดลองแล้วก็ความประสงค์ที่อยากจะเอนเตอร์เทนคนที่ท่านเล่นด้วยแล้วก็คนรอบๆตัวนอกจากว่าท่านจะให้ความสุขแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวพระองค์ท่านกับประชาชนคนไทยแล้วเนี่ยแต่การที่ท่านมีโอกาสได้ไปทรงดนตรีต่างประเทศก็ถือว่าเป็นการไปสร้างสัมพันธภาพกับต่างประเทศด้วยแล้วก็เป็นการได้ไปโชว์ ให้กับต่างประเทศเห็นว่าเนี่ยคนไทยเรามีวัฒนธรรมแบบไหนศิลปะทางด้านการดนตรีของเราเนี่ยมีการพัฒนาไปแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่นา่าภูมิใจมากๆดนตรีจากพระราชาหฤทยจะลงไว้ประดับแผ่นดินด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด